สวัสดีค่ะ พบกับครูเบียร์อีกแล้วนะคะ กับการเรียนจินตคณิต พัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวาค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักสัญลักษณ์นิ้วมือแบบจินตคณิตนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้มือขวาในการนับหลักหน่วย มือซ้ายในการนับหลักสิบ เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ว่ามือขวาหลักหน่วย มือซ้ายหลักสิบค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เตรียม เซต0 1 2 3 สัญลักษณ์นิ้วมือ เลข 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เรามาฝึกทำสองมือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เมื่อกี้นี้คุณครูพูดช้าๆนะคะ ถ้าเด็กๆออกมือคล่องแล้วนะคะ คุณครูก็จะเพิ่มสเต็ปพูดให้เร็วขึ้น ตัวอย่างเช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สองมือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เห็นไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย